สวัสดีค่ะ <coughs> มันจะกินข้าวแล้วมันมาตะกี้พี่น้องกินข้าวปลาทอดส้มตำจะไปตกปลาพี่น้องคะ จะไปตกปลาออกไปตกปลาออกเรือออกไปตกปลาสิให้ สิพามาเบิ่งต้นพริกต้นบะเขือ ที่ว่าเอาออกมาข้างนอกเมื่อวานนี่ก็บ่รู้บ่แน่ใจว่ามันสิรอดหรือว่ามันสิตายอะนะต้นพริกก็มันยังต้นน้อยอยู่มันยังบ่แข็งแรงท่าทางว่ามันสิบ่รอด ต้นบะเขือก็50-50 ต้นบะเขือ เอาลงเมื่อวานนี่พี่น้อง ตอนแรกคิดว่า มามื้อนี้มันสิบ่รอดเด้เพราะว่าตอนคืนนั้นมันหนาวเนาะ1 องศา0 องศาจั่งซี้นะแต่ว่าคันตอนว่าตอนกลางวันน่ะ มันมีแดดอยู่อากาศมันดีอยู่เบิ่งต้นพริก <laughs> ต้นพริกมันจะบ่รอดพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ค่ะกำลังสิออกไปตกปลากันพี่น้องค่ะ เห็นว่าบรรยากาศดีน้ำนิ่งอยู่ ไปปลดเสือกเรือก่อนค่ะ เพิ่งน้ำเถอะน้ำใสเชียวแต่ว่ามี พวกเศษใบไม้เศษ หญ้าเศษอีหยังเต็มไปเบิดเลยพี่น้องค่ะ เบิ่งน้ำเถอะ มันเดี๋ยวแดดเดี๋ยวห่มเดี๋ยวแดดเดี๋ยวห่มนะแม่คันว่ามีแดดมันก็อุ่นๆค่ะมันบ่หนาวกันแต่คันว่าแดดหายแล้วแดดหายสิมันก็หนาวอยู่คันว่าลมพัดน่ะนะ หายใจบ่ทันพี่น้องเพิ่งจะกินข้าวอิ่มมาหมาดๆตะกี้นี่ ใช่ค่ะเดี๋ยวสิพาเบิ่งดอกฟันสิงโตออกดอกงามๆพี่น้องค่ะนี่ค่ะดอกฟันสิงโตเห็นบ่งามบ่ดอกสีเหลือง ที่ว่าเก็บไปแกงขี้เหล็กนั่นแหละค่ะนี่ดอกมันดอกมันเป็นแบบนี้พี่น้อง ออกดอกงามเชียว คันว่าเมื่อนั้นบ่เก็บไปกินก็คงสิออกดอกงามเต็มมันนี่แหละ <laughs> แต่ว่าเก็บไปกินก่อน <laughs> พี่น้อง เห็นดอกบ่ดอกงามดอกสีเหลือง คือดอกไอ้อหย่างวะคืออหย่างวะ คือดอกสีเหลืองๆใหญ่ๆนะจำบ่ได้แล้วนึกชื่อบ่ออกพี่น้องขึ้นมาในเรือแล้วค่ะ ตะกี้นี่เทน้ำมันเครื่องเรือกับแฟน เฮียใส่เสือ <laughs> เฮียใส่เสือหน่อยนึงแม่เหม็นพี่น้อง <laughs> นี่แหละ เหม็นบินเบนซิน มื่อนี้เอา อาหารปลามานำ ไส้เดือน <laughs> ไส้เดือนที่ว่าถอนหญ้าออกจากบ้านนั่นแหละค่ะเราเจอไส้เดือนก็เลยเก็บมานำอาหารปลาพี่น้องค่ะ ไส้เดือนหลายหลาย เบิ่งน้ำมีแต่แนวสกปรก ไปค่ะออกเรือไปหาปลากัน ทางสวนผักข่อย <laughs> ขับเรือออกมาครึ่งชั่วโมงแล้วพี่น้องยังบ่ทันได้ปลาอยู่สักตัวหนึ่ง <laughs> คือสิกินแห้วนะมื้อนี้ บางมื้อนี่ออกมาแป๊บเดียวนี่ได้แล้วได้สองตัวสามตัว มื้อนี้ออกมาครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วยังบ่ทันได้เลยพี่น้องค่ะ น้ำออกทรงเป็นสีเขียวๆพี่น้อง น้ำมันบ่ใส เรือใหญ่ที่ว่าจอดอยู่ตรงตัวเมืองตรงนี้ไปแล้วพี่น้อง เฮ็ดงานเขาจะเฮ็ดงานออกเรือช่วงหน้าร้อน ไปแล้วลำหนึ่งอยู่ตรงนั้น แล้วก็ ลำหนึ่งอยู่ตรงพู้น ไปสองลำแล้วค่ะ มาเป็นชั่วโมงแล้วพี่น้องบ่ได้ปลาเลยจักโต <laughs> สงสัยมื้อนี้สิได้กินแห้วบ่ได้ปลา แดดร่มและลม นอนแล้วเด้อ <laughs> นอนตกปลาพี่น้อง ออกมาเป็นชั่วโมงแล้วบ่ได้ปลา อันนี้หันเรือกลับแล้วค่ะ หันเรือกลับ คันว่าหันเรือกลับนี่บ่ได้ปลาก็คือกลับบ้านค่ะ มื้อนี้บ่ต้องกินข้าวแลงเด้อบ่ได้ปลา <laughs> พี่น้อง น้ำมันเป็นทรงขุ่นๆนะแหม น้ำมันเป็นแบบสีเขียวมองบ่เห็นเลยปกตินี่จะเห็นมองเห็นข้างล่างเด้แต่ว่ามื้อนี้มองบ่เห็น ใต้น้ำเลย น้ำมันขุ่น เปลี่ยนเบ็ดเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกอยู่พี่น้องมันบ่ได้ปลา โอ้ยเส้นยาแดงพาแปด <laughs> มาได้ตอนขากลับ พี่น้อง ใครได้ตัวหนึ่งแฟนได้ตัวหนึ่ง แฟนได้ ซาลมอนออาเรส ฮะ
Salomon ですよ。
ซาลมอน
Salomon.
แซลมอน
This torsk.
สามีได้แซลมอน ค่ะ
You have
ส่วนฉันได้ทอส เอ้พี่น้องได้เส้นยาแดงผ้าแปดเลยเห็นว่าทอสแต่ตัวใหญ่อยู่ โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย ได้กินอาหารแลงอยู่เด้อ <laughs> ได้ข้าวแลงอยู่เด้อ ได้จะถึงบ้านแล้วพี่น้องได้ปลาได้พร้อมกันคนละตัว อันนี้โทส กลับมาฮอดบ้านแล้วค่ะทริปนี้จบแค่นี้พี่น้อง <laughs> ไปได้ปลามา4 ตัวเนี่ยเห็นปะ ปลามา4 ตัวก็จะ หนาวหนาวอากาศหนาวมื้อนี้ เดี๋ยวจะไปเฮ็ดปุ๋ยมาใส่ต้นพริกก่อนพี่น้องค่ะเบิ่งแล้วมัน เหี่ยวเฉาเหลือเกินเหมือนสิบ่รอดนะ เดี๋ยวจะเข้าไปเฮ็ดปุ๋ย เหนื่อยก็ใส่สุด ใส่สุดก็สุดใหญ่มื้อนี้แดดบ่ค่อยดีพี่น้องค่ะ อากาศหนาวลมแห้ง เด็กน้อยนักเรียน กำลังเลิกเรียนเด็กน้อยนักเรียนเลิกเรียนประมาณบ่ายสองบ่ายสองครึ่งค่ะ อันนี้ดอกอหย่างดุนี่กำลังบานพี่น้อง ข้างบ้านนี่เห็นบ่ แดดมีอยู่หน่อยนึงแต่แดดบ่ร้อนแดดหนาว แดดอีหยังว่าแดดหนาวพี่น้อง <laughs> เว้าเองงงเองเด้อเนี่ย แค่ะใบซาลารีพี่น้อง ใบซาลารีปลา กำลังใหญ่ เห็นบ่ ต้นมันไม่กินเฉพาะของเขานะคะ กินก็หอมๆสักหน่อยนึง ดอก ฟันสิงโต ว่าดอกที่ฮุบๆอยู่นั้นมันดอกใบสีหยังพี่น้องแต่เบิ่งท่าทางมันจะเป็นสีเหลืองเดี๋ยวรอให้มันบานก่อนเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งนะคะ แล้วคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะมื้อนี้พาไปตกปลา อากาศหนาวๆได้มาหน่อยอยู่ ได้ปลาตัวน้อยมา2ตัว3ตัวแล้วก็โทสตัวหนึ่ง คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะแล้วพบกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย